พอใจชาแนล ร่วมกับ เจนี่ฟู้ด เสนอ
นะพอแล้วพอแล้วพอแล้วแหมกำลังมันเลยสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการบ่ายซ่าฮาเฮ
โอ้
เอาละครับบ่ายแก่ๆอย่างนี้มาหากับพวกเรานะครับหาเพื่อสุขภาพหากับเจนี่ฟู้ดนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์รับชมได้ก็เป็นประจำนะครับกับพวกเราอยู่ตรงนี้นะครับ
ครับผมแล้วก็รับชมได้2ช่องทางนะคะ
โอ้โหกระเทยหัวโล้น
โอ้ยมีทั้งผมมีทั้งขา
<laughs> ช่องทางไหนบ้าง
ทางเว็บไซต์ก็
เวอร์ พอใจ
www.channel.com
หรือถ้าอยู่บ้านก็ดูทางทีวีก็พอใจชาแนล
จ้ะ
นะครับสนุกสนานในรายการของเรานะครับถ้าอยากให้สุขภาพดีนะครับรักสุขภาพอยากให้อายุยืนนานนี่ก็หันมาสั่งเจนี่ฟู้ดไปรับประทานกันนะครับ
ใช
สั่ง่ช่วงเวลานี้ทีมงานหยองลูกหยีนี่ส่งถึงบ้านเลยนะครับหรือว่าเบอร์พี่หยองก็ 0800224545 นะครับ พี่น้องชาวปากช่องสั่งด้วยนะฮะไม่ใช่โทรเล่นเกมอย่างเดียวนะครับ
แหม กำชับอยู่จังหวัดเดียว
กำชับอ่ะช่วงแรกของเราหาไว้ก่อนช่วงแก๊กซ่าฮาเฮ
ช่วงกักซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
แก๊กแรกนี่คุณรู้เกี่ยวกับตัวยงตัวย่อไหมเดี๋ยวนี้นักการเมืองข่าวอะไรตัวย่อจะเยอะมาก
โอ้ตัวย่อนี่ถนัดเลย
ได้เหรอครับ
โอ้ได้หมดเลย
อย่างสสนี่ย่อมาจากอะไรฮะ
ส่งสาว
โอ้สสนี่ส่งสาว
ไม่ต้องคิด
และสข
ส่งไข่
สก
ส่งไก่
แล้วที่อยู่ต่างจังหวัดสจ
ส่งเจนี่ฟู้ด
โอ้โห
นี่ไงนี่
สจส่งเจนี่ฟู้ด
ไอ้
มันใช่หรือเปล่าไปดูครับเกี่ยวกับสสนะครับบอกอดีตสสนะครับไปดูกัน
เคยเรียนหนังสือวะ
เคยเรียนครับ
เคยเรียนเหมือนกันนะ
ครับผม
ท้องแม่สองแม่สอง
2 1 2 2 4 2 2 6 2 4 2 2 5 8 2 10 2 10 2 1 2 2 2 2 4
โอ้โห ไม่ถามไม่ถาม
3 1 3 3 2 6 3 4 2 3 5 8 3 10 30 3 1 3 3 2 6 9
เลยเยอะอันนี้เลยเยอะ แม่เก้า
9 9 บส
เอามันทำไมมาเร็วจังบอส
เอาเป็น9บสครับผม
อ้าวพี่หยอง ว่างมากมานั่งคุยคนบ้า
หน่อยอะไรหน่อยพูดอะไร
นี่สภาพมันดูไม่บ้าเนี่ย
จะบ้าเหรอ คนเห็นก็มองอย่างนี้หมดทั้งนั้นแหละแต่ไม่มีใครรู้เท่าผม
อืม จริงเหรอ
จริงๆแล้วอย่าไปล้อเล่นกับท่าน ท่านคืออดีตสสจากจังหวัดอุดรธานีครับ
โอ้
หลังจากโดนพี่ชายโกงไป85 ล้าน
นี่เหรอ
แล้วสอบตก4 สมัยทอนชีวิตท่านถึงเป็นอย่างนี้
ถ้ามี85 ล้านทำไมไม่เอาเงินไปทำตาครับ
จะบ้าแล้วคนไปทำตาได้เหรอ
โทษนะครับท่าน
ขอโทษ
ครับ
ท่านครับ
ครับ
น้องเขาไม่รู้เรื่องขอโทษนะฮะท่านมากทมครั้งแรกเมื่อปีพศเท่าไหร่ครับ
2425ครับ
2425 ร้อยกว่าปีมาแล้วครับ แล้วท่านกลับมากทมอีกครั้งเมื่อปีพศเท่าไหร่ครับ
2426ครับ
2426ยังร้อยกว่าปีอยู่ครับ ทราบข่าวว่าท่านมาพบรัก
ครับผม
พบรักที่ไหนฮะ
สวนลุมครับ
ที่สวนลุม
ครับผม
วันนั้นท่านไปทำอะไรที่สวนลุมครับ
วิ่งร่างกายครับ
วิ่งออกกำลังกาย และภรรยาของท่านไปทำอะไรฮะ
หาแขกครับ
นี่เป็นสสอุดรนะนี่คุณแหยมนะครับนี่คุณแหยมนี่เป็นเพื่อนคุณหม่ำเพื่อนจตุรงค์เพื่อนคุณหยองลูกหยีเลยนะ
อุ้ยคนดังนั้นเลยอ่ะ
รับหนังเรื่องแหยมยโสธรในชีวิตเขาเลยนะครับ
อ๋อเหรอ
แล้วก็เป็นขอทาน
เฮ้ย อย่าไปว่าขอทาน
เขาเรียกขอทานน้ำใจกับคนไทยเรา
ครับ
แก๊งที่สอง
นี่นะ
นะ
เรื่องของพี่เลย
เรื่องของพี่เกี่ยวกับพี่ก็คนหล่อ
คนบ้า
โอ้โถคนบ้าไหนจะมาใส่หมวก
เอ้าคนดีจะใส่แว่นเหรอ
เออใช่
นี่ไง คู่กันเลยไง
<laughs> อ้าวไปดูเขาบ้าแค่ไหนไปดู
รักษาคนบ้า
เซ็ง
อีกแล้ว
วันวันหนึ่งเซ็งนะเนี่ย
เซ็งกับเรื่องอะไรอีกอ่ะ
ต้องคอยดูแลลุงมาดิ
อ้าวแหมลุงเราก็ต้องดูแลเขาแก่แล้วเราก็ต้องดูแล
ไอ้แก่ไม่ว่าหรอกนี่ไม่ทำอะไรวันๆนะนอนทั้งวันเลย
เอ้าก็ดีแล้วคนมีอายุเยอะนอนได้ดีสุขภาพจะแข็งแรง
เอ้า
นี่ดูนี่ลุงฉันเหมือนกัน
ทำไม
โอ้โหวันวันเดินตลอดเดินอยู่นั่นเนี่ยไม่ยอมหลับเดินทั้งวัน
เดินนะดีแล้วคนแก่จะได้ออกกำลังกายบ้าเปล่า
โอ้โหจะมาเดินอะไรนักหนาแล้วลุงแกเป็นไรอะนอนทั้งวันอะ
ดีก็มานอนอยู่นี่อีก เอามาพาดไปเลย
อ้าวแต่เขาเดินไปไหนแล้วก็มาพลาด
แล้วที่ลุงแก่ทำไมเดินทั้งวันเดินทำไม
ไม่เดินได้ไงแกบ้าใส่ยาหมดเดินตากลมตากแดดเดินทั้งวันเลย
จริงดิโอ้ นี่พูดถึงคนบ้าพวกโรงพยาบาลโรคจิตเนี่ยหมอนี่เขาเก่งนะถ้าคนรักษาคนประเภทนี้ได้ต้องเก่งนะ
อ่ะ ต้องเก่งพวกนี้เขาก็จิตแพทย์เขาต้องมีจิตที่แบบนะมีวิธีของเขา
ในทำหน้าจิตแพทย์ด้วยแบบนี้
จิตแพทย์
เฮ้ยมันมีโรงพยาบาลอยู่โรงพยาบาลหนึ่งรักษาพวกคนโรคจิตนะแต่นี่พอรักษาไปรักษามาพอรู้ว่าคนไข้เนี่ยเริ่มจะหายเข้าสู่ภาวะปกติเขาก็ต้องจัดคัดเอาคนไข้เนี่ย
อ่า อ่า เป็นคอร์สของเขาไป
เอาคนไข้เนี่ยกลับไปอยู่ที่บ้านใช้ชีวิตกับสังคมธรรมดาใช่ไหม
ให้ไปปรับตัว
ใช่แต่นี่จะรู้เขาก็จะดูว่าคนไข้คนไหนเริ่มหายแล้วเริ่มอาการดีขึ้นแล้วตอนนี้โรงพยาบาลเนี่ยก็มีคนไข้อยู่3คนเนี่ยอาการเริ่มจะดีขึ้นหมอก็เลยมาคุยกันว่าเอ๊ะคนไข้3คนเนี่ยนะผมว่าเขาน่าจะกลับบ้านได้นะถ้าเราทดสอบเขาเนี่ยเขาก็น่าจะมาอยู่ในสังคมได้แล้ว
อาการดีขึ้น เขาต้องมีวิธีทดสอบ
ใช่ไหมก็เลยนำคนไข้เนี่ย3คนเนี่ยก็คือยกอย่างเลยในกอในขอในคอเนี่ยมาทดสอบ คนไข้เนี่ยโดยปกติเนี่ยคนที่ป่วยทางโรคจิตเนี่ยจะกลัวน้ำ
อ๋อกลัวก็เหมือนหมาบ้าหมาบ้ากลัวน้ำ
ตามโรงพยาบาลเนี่ย ใช่
เออ ใช่เปล่า
ตามโรงพยาบาลโรคจิตเนี่ยเขาก็จะมีสระน้ำล้อมรอบมีบ่อน้ำล้อมรอบหมอก็เลยสั่งให้
<laughs> ใช่
พนักงานโรงพยาบาลสูบน้ำในบ่อออกให้หมด
ออกทำไมอ่ะ
ก็ออกให้หมดเพื่อจะทดสอบคนไข้ไงและคนไข้ไปที่บ่อน้ำ
อ๋อ
ใช่ไหมไปถึงบ่อน้ำเสร็จก็บอกอ้าวคนไข้ทั้ง3คนในกอในขอในคออ้าวลงไปเล่นน้ำกันนะครับเราจะได้กลับบ้านกัน
อ๋อ
ไอ้กอกับไอ้ขอก็ลงไปเล่นน้ำแหมทำท่าว่ายอย่างทั้งที่น้ำแห้งนะว่ายกันสนุกสนานเลยหมอก็เลยปรึกษากันบอกเนี่ยในกอกับในขอคนนี้ อาการเนี่ยยังไม่ดีขึ้น
ยังไม่หาย
ต้องอยู่ที่โรงพยาบาล
อยู่ต่อ
ส่วนในคอนั่งอยู่ข้างบนไม่ลงไปเล่นน้ำคนนี้หายแล้วเราต้องไปแสดงความดีใจเพื่อให้เขากลับบ้าน
อืม ใช่
หมอก็เลยมาถึง คุณคอครับหมอแสดงความดีใจด้วยนะครับคุณหายไปปกติคุณกลับไปอยู่บ้านคุณได้แล้ว
อ๋อ
เพราะว่าคุณไม่ลงไปเล่นน้ำกับเพื่อนแสดงว่าคุณหายแล้วไอ้คอหายบอกหมอ หมอก็บ้า จะลงไปเล่นกับเขาได้ไงดูดิปลาฉลามตัวเบ้อเร่อ
ไอ้กอบ้าหนักเลยกับสองคนอีก
เอาเป็นไรเนี่ย
ขำปลาฉลามตัวเบลเลอร์
เอาถ้าขำแล้วมันเหนื่อยเดี๋ยวแล้วช่วงนี้เดี๋ยวพักดื่มเจนี่ฟูดสักครู่นะฮะช่วงหน้ากลับมาแจกซ่าฮาเฮ
โอ้ยกินเจนี่ฟูดต่อ
ช่วงแจกซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
พี่จะทำยังไงให้น้องได้ปักตะไคร้ได้ปักตะไคร้ให้หน่อยได้ไหมเพราะพี่มีความมั่นใจน้องปักตะไคร้แล้วฝนไม่ตก ก็ฝนมันตกก็ฝนมันตกไม่
พอแล้วพอแล้ว <laughs> เอาละครับมาสู่ช่วงแจกซ่าฮาเฮ ครับก็ซ้ำย้ำเตือนกันเป็นประจำนะครับท่านใดโทรมาเล่นเกมกับเราแล้วได้ของรางวัลภายในอาทิตย์นี้ขอสงวนสิทธิ์เป็นอาทิตย์หน้านะครับบ้านเลขที่1โทรได้1ท่านนะครับอย่าปลอมชื่อปลอมเสียงนะครับเราจับได้เราไม่ส่งของให้นะครับ <laughs> แล้วก็ท่านใดได้ของรางวัล1อาทิตย์ถ้าเราติดต่อไปเนี่ยไม่รับสายไม่ติดต่อกลับมานี่เราทำไงดีคุณคำ
สละสิทธิ์เรายึดของคืน
โอเคเอาตามนั้น
ไม่ให้
ไม่ให้เลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวไปชมกติกาและของรางวัลกันก่อนนะครับ
กติกาแจกซ่าฮาเฮ เราจะทำการคัดเลือกผู้ร่วมเล่นเกมโดยการเตรียมลูกปิงปองทั้งหมด10ลูกซึ่งลูกปิงปองแต่ละลูกจะมีหมายเลขตั้งแต่0ถึง9จากนั้นพิธีกรจะทำการคละลูกปิงปองทั้งหมดแล้วสุ่มหยิบขึ้นมาเพียง1ลูกหากหมายเลขที่ปรากฏบนลูกปิงปองตรงกับเลขใดเลขหนึ่งในบ้านเลขที่ของคุณ คุณก็จะมีสิทธิ์โทรเข้ามาร่วมเล่นเกมกับทางรายการของเราได้เลยค่ะ จากนั้นเราจะมีแผ่นป้ายทั้งหมด10แผ่นป้ายภายใน10แผ่นป้ายนี้จะมีเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่5กล่อง กล่องเล็กอีก5กล่องเราจะทำการคละแผ่นป้ายทั้งหมดแล้วเลือกมาเพียง3แผ่นป้าย พิธีกรจะเปิดเฉลยให้1แผ่นป้ายและคุณผู้ชมทายต่ออีก2แผ่นป้ายว่าหลังแผ่นป้ายนั้นจะเป็นเจนี่ฟู้ดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่หากตอบถูกทั้งหมดคุณผู้ชมจะมีสิทธิ์เปิดป้ายรางวัล1ครั้งและแผ่นป้ายรางวัลทั้ง5ใบมีรางวัลดังนี้ค่ะกาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงตรานาโนคอฟฟี่2กล่องมูลค่า450บาท พวงกุญแจที่ระลึกจากสโมสรพรีเมียร์ลีกชื่อดัง เงินสด 1,000 บาทเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ดกล่องเล็กมูลค่า 2,200 บาทและถ้าหากเปิดพบป้ายนายพลคนขอนแก่นรับไปเลยเงินสดจำนวน 2,000 บาทเริ่มโทรเข้ามาตอนนี้เลยนะคะ 026922818 ถึง 9
เอาละครับรับทราบกติกาแล้วก็ล้วงลูกปิงปองกันได้เลย
เฮ้ยจับเลย เฮ้ย
ไอ้สัตว์นี่ผีเข้าเลยหรืออยากเล่า
ไม่ได้อยากอะไรเลย
เบอร์อะไรครับ
นี่
เอาละครับหมายเลข4นะครับ ท่านใดมีเลข4ในบ้านเลขที่นะชูทำไมชูแค่นี้ไม่ตรงเนี่ยแล้วชีวิตคุณจะตรงไหมเนี่ย
แน่
หมายเลข4นะครับท่านใดมีเลข4ในบ้านเลขที่นะครับโทรเข้ามาได้เลยนะฮะส่วนท่านใดไม่มีเลข4อย่าโทรเสียเวลาเปล่าด้วย นะครับรักสุขภาพห่วงสุขภาพก็หันมาดื่มเจนี่ฟู้ดกันนะครับ
โอ้ยสดชื่น
สายช่วงเวลานี้ทีมงานหยองลูกหยีส่งถึงบ้าน
โอ้โหใกล้ไกลส่งหมด
เอามาแล้วสวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
คุณอะไรครับ
พิเชษครับ
พิเชษ พิเชษนี่นครชัยศรีหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
โอ้โหนี่หายไปนานผมจำได้บ้านเลขที่เท่าไหร่คุณพิเชษ
64/7ครับ
64/7 นะ
ครับ
โอเคเล่นเลยคุณพิเชษ
พิเชษ
นะชื่อเหมือนผมเลยพิเชษ ป้ายแรกตรัดตรัดอาระ เจนี่ฟูดกล่องเล็กครับป้ายต่อไปเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่ครับ
ใหญ่
ใหญ่นะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
หนูนะคะคุณขา
ใหญ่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  เป็นไงกล่องเล็ก
ดีใจจังเลย
ดีใจดีใจเรื่องอะไร
อ้าวเปิดแผ่นป้ายไม่ได้ไง
อ๋อไม่ถูกต้องนะครับสายต่อไปสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับ
วันธนีค่ะ
วันธนีนะครับ
ค่ะ
จังหวัดอะไรครับ
กรุงเทพค่ะ
กรุงเทพกรุงเทพอยู่ตรงไหนครับกรุงเทพเนี่ย
แถวดอนเมืองอะค่ะ
แถวดอนเมืองนี่โทรครั้งแรกหรือเปล่าครับ
ครั้งแรกค่ะ
โอ้นี่อยู่ดอนเมืองนะครับ
ค่ะ
ดีใจด้วยได้สสหน้าใหม่เมื่อไม่กี่วันเองนะครับ
ค่ะ
บ้านเลขที่ครับ
บ้านเลขที่44ค่ะ
44นะครับ
ค่ะ
เล่นเลยนะครับ
ค่ะ
ป้ายแรก เจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับป้ายต่อไปเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่ค่ะ
ใหญ่นะ
กล่องใหญ่นะ
ขอให้ใหญ่ใหญ่ใหญ่เอาละจะโชคดีหรือไม่ถามเขาสิป้ายสุดท้าย
ป้ายสุดท้ายเจนี่ฟูดกล่องเล็กกล่องใหญ่คะ
กล่องเล็กค่ะ
กล่องเล็กนะ
เล็กนะมั่นใจป่ะ
มั่นใจค่ะ
เปิดเลยนะ
เปิดเลยกล่องเล็ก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 
โอ้
โอ้โหถูกต้องเลยครับครั้งแรกนะฮะ
ย เสียใจด้วยนะ
เอาไปเสียใจอะไรอ่ะ
อ้าวต้องเปิดแผ่นป้ายอื่นหาเงินรางวัลอุ้ยเหนื่อย เหนื่อยจริง
<laughs> แล้วแต่ดวงป้ายรางวัลของเรานะครับ เจนี่ฟูด1 ถึง 5ป้ายไหนครับ
เอาหมายเลข2อะค่ะ
หมายเลข2นะครับ ไม่เปลี่ยนนะครับ
ไม่เปลี่ยนค่ะ
โอเคครับหมายเลข2นะฮะเดี๋ยวเราดูซิว่าได้แก่อะไร โอ้โห เป็นเจนี่ฟูดกล่องเล็กครับมูลค่า 2,200 บาทดีใจด้วยนะครับโอ้โหดื่มเพื่อสุขภาพนะฮะเบาหวานความดันนี่หายหมดเลยนะครับลองดื่มดู สายต่อไปสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับ
ฟ้าค่ะ
คุณฟ้าชื่อจริงครับ
กฎชวันค่ะ
กฎชวันจังหวัดตากหรือจันทบุรีเนี่ย
ค่ะจังหวัดตาก
จังหวัดตากโอ้หายไปนานมากเลยคุณฟ้านะครับ
โทรไม่ติดอะพี่
โทรไม่ติดเหรอ
ค่ะ
พยายามโทรบ่อยๆเพราะว่ารายการเราคนโทรเยอะนะครับ
โทรไม่ติดแล้วจะคุยกันได้ไงอ่ะ
เขาเพิ่งโทรติดวันนี้
อ๋อเหรอโถ
บ้านเลขที่เท่าไหร่ฟ้า
45 หมู่ 3
45นะครับ เล่นเลยนะฟ้านะโอ้แฟนประจำตั้งแต่เปิดรายการเลย
ค่ะ
เอาละครับไปแล้วครับ เจนี่ฟูดกล่องใหญ่ป้ายต่อไปเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่ค่ะ
กล่องใหญ่นะ
กล่องใหญ่นะใหญ่มากเลย
ขอ ให้ใหญ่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 เอาละ ป้ายสุดท้ายอ่ะ
มาเจนี่ฟูดกล่องเล็กกล่องใหญ่คะคุณขา
กล่องเล็กค่ะ
กล่องเล็ก
เล็กเหรอ
อ่ะ
มั่นใจนะเปิดแล้วนะ1
เปิด
2
ตำตรมตำตำ
เสียใจจังเลย
โอเคไม่ได้นะฟ้านะเดี๋ยวพรุ่งนี้โทรมาใหม่อ่ะช่วงนี้เดี๋ยวเราพักดื่มเจนี่ฟู้ดสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาแจกกันต่อช่วงที่2ครับ
น้องไปปักตะไคร้ไปปักตะไคร้ที่บ้านของพี่เพราะฝนมันตกทั้งปีไม่หยุดสักทีจะทำยังไงให้น้องไปปักตะไคร้ไปปักตะไคร้ให้หน่อยได้ไหมเพราะพี่มีความมั่น
ช่วงแจกซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
ตุ๊กแกโตมาจนแก่เพิ่งรู้ตุ๊กแกคือต้องโตต้องโตก็คือจิ้งจกต้องโตก็คือตุ๊กแกถูกแล้วเพิ่งรู้ตุ๊กแกก็คือต้องโตจะกินก็คือจิ้งจกส่วนต้องโต
ต้องโต
พอแล้ว เอาละครับมาสู่ช่วงที่2ช่วงแจกซ่าฮาเฮ อ้าวมาแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับ
สุนทร
คุณสุนทร คุณสุนทรล่ะครับ
ค่ะ
ผู้หญิงหรือผู้ชายชื่อสุนทร
ผู้หญิงค่ะ
อ๋อผู้หญิงแน่นอนมากนะฮะชื่อแบบนี้ไม่เหมือนใครด้วยนะครับสุนทรอยู่จังหวัดอะไรครับ
กรุงเทพค่ะ
กรุงเทพอยู่ตรงไหนครับเนี่ย
ดินแดงค่ะ
ดินแดงนะฮะที่ผมจะบอกสุนทรในชื่อมันพ่อผม
อ๋อ พ่อชื่อสุนทร
ครับรู้แล้วบ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
74ค่ะ
74นะครับคุณพ่อคุณสุนทรนะครับ
คุณสุนทร
เล่นเลยนะครับ ป้ายแรกครับนี่ เจนี่ฟูดกล่องเล็กนะครับป้ายต่อไปเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่อง
เร็วครับ
กล่องเล็กค่ะ
กล่องเล็กนะครับโอ้ยขอให้ถูกนะครับขอให้ถูกนะครับ
โอ้โห
โอ้ยเป็นกล่องใหญ่อยากให้ได้จริงๆนะชื่อมันพ่อผมเลยนะครับ
คุณสุนทร
ที่ไม่ต้องย้ำ นะครับท่านที่ได้รางวัลหรือไม่ได้วางสายให้สนิทด้วยนะครับสายต่อไปนี่โทรเข้ามาลำบากมากเลยนะครับที่โทรมาเล่นเกมกับเราแล้วก็กรุณาเช็คโทรศัพท์ท่านด้วยว่าวางสายหรือยังนะครับเราอยากแจกนะฮะแจกกันให้ทั่วถึงนะครับบางท่านบ่นว่าโอ้โหโทรไม่ค่อยติดเลยก็พยายามกันนิดนึงนะครับเพราะว่าเราอยากแจกเรามีแค่2เบอร์เท่านั้นเองนะครับ คงจะมาแล้วสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรลองถามว่าชื่ออะไรมาจากไหน
สวัสดีค่ะคุณชื่ออะไรนะคะ
สายหลุดเอากระเทยแทรกสายหลุด
ไม่น่าเลย
โอ้น่าเสียดายนะฮะสายหลุดนะครับมือไปโดนอะไรหรือเปล่าโอ้โหเสียดายกว่าจะโทรติดนะเนี่ย
น่า
แล้วโทรติดก็ไม่ได้ว่าจะทายถูกง่ายๆนะครับ
ผิดที่หนูแล้วหนูไม่น่าถาม
มาแล้วผมถามเองสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับ
บุญทันค่ะ
คุณบุญทันจากจังหวัดอะไรครับ
ลพบุรีค่ะ
ลพบุรีนี่โทรบ่อยนะคุณบุญทันนี่นะ
โทรไม่เห็นได้สักที
บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ อะไรนะ
46/1ค่ะ
46/1นี่ผมโทรมาบ่อยได้ของรางวัลบ้างไหม
อ๋อ ได้แค่2 ครั้งเองค่ะ
ได้อะไรบ้าง
ได้กุญแจ
ได้กุญแจ กับอะไร
กับเงินสด 1,000 ค่ะ
กับเงินสด 1,000 อ่ะวันนี้ถ้าทายถูกขอให้ได้ 2,000
มา
อ่ะเล่นเลย
ขอบคุณค่ะ
เล่นเลยนะครับคุณบุญทันอ่ะ เจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับป้ายต่อไปเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องเล็กค่ะ
กล่องเล็ก
เล็กนะหนึ่
เปิด
ง
ไม่ได้แล้ว 2,000 คุณบุญทันจ๋าพรุ่งนี้โทรมาใหม่นะขอบคุณมากสวัสดีครับ โทรเข้ามาได้เลยนะฮะ02นะครับ02ของเรานะ02เท่านั้นนะฮะถ้าเล่นเกมนะครับถ้าเกิดสั่งเจนี่ฟู้ดก็เบอร์พี่หยอง 0800224545 นะครับรักสุขภาพห่วงสุขภาพก็สั่งไปทานกันเลย
เจนี่ฟู้ดดีที่สุด
ถูกต้องเอามาแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อบัวชมพูค่ะ
บัวชมพูนี่อุดรเปล่า
ใช่โอ้ยนานมากแล้ว
โอ้ ยหายไปนานแล้วบัวชมพู
กว่าจะจับได้หมายเลข4กว่าจะโทรได้
โอ้โหนี่โชคดีแล้วแล้วบัวชมพูนี่อยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่เนี่ย
448 ค่ะ
448เราพอมี4ก็4 2ตัวเลย
โอ้โหเบิ้ลเลยค่ะ
นานมาก
อะ
เอาเล่นเล่น
เอาโอเคเล่นเลยนะ อ่ะเล่นเลยเล่นเลยยาซ่าอ่ะ ป้ายแรกครับนี่ เจนี่ฟูดกล่องเล็กครับป้ายต่อไปเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
ขอกล่องใหญ่ค่ะ
กล่องใหญ่นะ
กล่องใหญ่นะคะ
กล่องใหญ่ขอให้ใหญ่ใหญ่ บัวชมพูจ๋าไม่ได้อีกแล้วโทรติดทีไรก็ไม่เคยได้รางวัลน่าสงสาร โอ้แฟนคลับเลยคุณบัวชมพูฮะจากอุดรนะครับอ่ะสายต่อไปสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับ
ชื่อพนาวันค่ะ
ธนาวัน
ค่ะ
อยู่จังหวัดอะไรครับเนี่ย
ชัยนาทค่ะ
คนชัยนาท
ชัยนาทบ้านเลขที่
48/4ค่ะ
48/4 เมื่อกี้ 44/8 เอาหอเอาละมี4 2ตัวเล่นเลยเล่นเลยอ่ะป้ายแรกเอาละครับ เจนี่ฟูดกล่องใหญ่นะครับป้ายต่อไปเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องเล็กค่ะ
กล่องเล็กนะหนึ่งสองเล็กไหม
กล่องเล็กกล่องเล็กกล่องเล็ก โอ้ย
เป็นกล่องใหญ่เลยเจ๊
<laughs> ไม่ได้นะครับวางสายสนิทด้วยขอบคุณมากสวัสดีครับ โอ้โหแล้วแต่ดวงนะฮะ 026922818 ถึง 9 โทรมาร่วมสนุกกับพวกเรานะครับรายการดีๆอย่างนี้นะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ 16 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีทางพอใจชาแนลนะครับ มาแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับ
นุจรีค่ะ
นุจรีนุจรีจังหวัดอะไรครับเนี่ย
โคราชค่ะ
โคราชผมก็จำได้นะนุจรีจากโคราชอำเภออะไรครับ
ปากช่องค่ะ
ปากช่องอีกแล้วครับเกาะติดสถานการณ์ตลอดไม่เคยพลาดสักวันเดียวนะครับ
โอ้โห ตามทุกวันเลยปากช่องเลยทุกวัน
ครับขอให้โชคดีขอให้ได้อ่ะเลขบ้านเลขที่บ้านเลขที่
204ค่ะ
204
204
ไม่มี4คงไม่โทร
ใช่
<laughs> อ่ะไปแล้วครับ เจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับป้ายต่อไปเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องเล็กค่ะ
กล่องเล็ก
กล่องเล็กเหรอ
ขอให้เล็กนะคุณนุจรี
1 2 โอ้โห
เล็กจริงๆด้วย
คุณนุจรี
อ่ะ
เจนิฟูดกล่องเล็กกล่องใหญ่ครับแผ่นสุดท้ายเนี่ย
ค่ะ กล่องใหญ่ค่ะ
กล่องใหญ่นะ
ใหญ่ ใหญ่นะใหญ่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 
รับชมเลยค่ะ
ใหญ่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 โอ้โห
โว้ย
เอาละครับปากช่องโทรติดทุกวันหลังจากพลาดของรางวัลไป2วันวันนี้ปากช่องกลับมาอีกแล้วป้ายรางวัลของเรานะครับเจนิฟูด1เจนิฟูด3เจนิฟูด4เจนิฟูด5ป้ายไหนคุณนุจรี
เบอร์4ค่ะ
เบอร์4เลยเหรอครับ หวังว่าคงได้ 2,000 บาท
ดูนะคะคุณนุจรีขาดูนะคะ
เปิดเลยเฮ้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 ยโอ้โห แล้วก็ 2,000 จริงๆนะครับดีใจด้วยนะครับคุณนุจรีนะครับ ต่อไปปากช่องไม่ต้องทำอะไรแล้วดูรายการเราอย่างเดียวนะครับ ขอบคุณมากครับคุณนุจรีโอ้โห แล้วแต่ดวงอ่ะวันนี้เวลาหมดซะแล้วในผลออกมาเวลาหมดเลยน่าเสียดายจริงๆอ่ะโชว์ป้ายรางวัลกันนี่ป้ายนี้พวงกุญแจนะจากสโมสรลิเวอร์พูลกับแมนยูนะครับ
ออกมายิ้มแป๊บเดียวหมดแล้ว
ส่วนป้ายนี้ เงินสด 1,000 บาท ป้ายโน้นก็คงเป็นกาแฟนาโนคอฟฟี่ปรุงสำเร็จมูลค่า 450 บาทนะครับ วันนี้เวลาหมดเวลานะครับขอบคุณเจนิฟูดผู้สนับสนุนหลักของเรานะครับและขอบคุณท่านผู้ชมทุกจังหวัดทุกอำเภอที่ร่วมสนุกร่วมรับชมรายการของเรานะครับวันนี้เวลาหมดเวลาผมเชษฐ์เชิญยิ้มนะครับ
และคำเชิญยิ้มด้วยนะคะ
เราสองคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
กินก็คือจิ้งจกส่วนต้องโตก็คือตุ๊กแกโตมาจนแก่เพิ่งรู้ตุ๊กแกคือต้องโตต้องโตก็คือจิ้งจกต้องโตก็คือตุ๊กแกถูกแล้วเพิ่งรู้ตุ๊กแกก็คือต้องโตจะ